สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับสำหรับรถ ซึ่งไม่ได้ ใช้งานเลยจอดทิ้งไว้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเกลี้ยงสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราจะใช้ตู้ชาร์จอัตโนมัตินะครับ รุ่น ที ที สิบสอง สองศูนย์ DC นะครับ ตู้นี้มีความสามารถคือ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนเขาก็จะชาร์จให้นะครับ พอเต็มเขาก็จะตัดกระแสที่จะชาร์จเข้าตู้นะครับ และทันทีที่เขาตรวจจับได้อีกว่า ไฟหมดหม้อนะครับเขาก็จะเริ่มชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเครื่อง ที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เครื่องสำรองแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเหมาะมากเลยนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ตอนนี้พัฒนาเป็นรุ่น จอดิจิตอลแล้วนะครับ จะโชว์กระแสชาร์จนะครับ ทีนี้เรามาวิธีมาดูวิธีนะครับ การคีบแบตเตอรี่ที่ถูกต้องนะครับ เราควรจะคีบขั้วบวกก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโลหะที่เป็นขั้วบวกเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เราควรที่จะคีบเขาก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขั้วลบเนี่ยมันหมายถึงโลหะเหล็กทุกชิ้นในนี้นะครับ เป็นขั้วลบหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดอะไรเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายมากกว่า เราควรที่จะคีบ ขั้วลบเนี่ยตามทีหลังนะครับ ทีนี้การคีบเนี่ยก็ขอให้มันอยู่ในสถานที่แน่นนะครับ ไม่ หลุดง่ายหรืออะไรต่างๆ ไม่คลอนไม่อะไรนะครับ พอเรามั่นใจว่ามันมันแน่นดีแล้วเนี่ย แล้วเราก็เห็นว่า แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มันเป็น maintenance free นะครับ การคีบเนี่ยขั้วแดงเนี่ย คีบที่ขั้วบวกนะครับขั้วลบที่ขั้วลบนะครับ ถูกต้องหมดนะครับ จากนั้นปุ๊บเราก็มาดูสวิตช์โยกนะครับ สิ่งที่เราควรจะดูนะครับก็คือว่า เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น maintenance free นะครับ เราต้องโยกสวิตช์ฟังก์ชันการชาร์จเนี่ย มาอยู่ในตำแหน่งของ maintenance free ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราปรับไปที่ auto นะครับ ปุ่ม auto เพื่อที่ว่าอะไร เราจะให้เครื่องเนี่ยเขาคำนวณการชาร์จเลย ถ้าในกรณีที่แบตเตอรี่มีประจุอยู่บางส่วนแล้วเนี่ย เครื่องจะทำการคำนวณแล้วชาร์จให้เลยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่มันเกลี้ยง แล้วเรามั่นใจว่าแผ่นธาตุในแบตเตอรี่เนี่ยไม่ช็อตเสียหายนะครับ เราก็โยกมาที่ maintenance เพื่อชาร์จสัก สอง นาทีนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงแล้วก็สับไปที่ auto แล้วก็ turn on ใหม่ เพื่อให้เครื่องเนี่ย ชาร์จเลย ทีนี้เราจะเริ่มการชาร์จนะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยจะเริ่มคำนวณนะครับ พอเขารู้ว่าแบตเตอรี่อันนี้มีประจุอยู่บ้างเนี่ยเขาจะเริ่มทำการชาร์จเลย สถานะก็จะแดงกระพริบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นส้มกระพริบ แล้วก็เป็นสีเขียวกระพริบ จนกระทั่งมันเต็มเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวค้างนะครับ นั่นหมายความว่าเต็มแล้ว ในกรณีที่แบตเตอรี่ลูกนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องจ่ายไฟเนี่ย ทันทีที่แบตเตอรี่เขาอ่อนนะครับ ตัวนี้มันอัตโนมัติก็คือมันก็จะ recharge เข้าไปใหม่นะครับ เมื่อเต็มมันก็จะตัดออกจะไม่มีกระแสไหลออกจากขั้วบวกไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกระแสที่ใช้ในการชาร์จณขณะนี้นะครับ ก็คือ สิบห้าจุดเจ็ด แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับ จนกระทั่งมันเป็นสีเขียวนะครับ งั้นผมขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ